ไอ้ตรงนี้เนี่ยอาจารย์สุรชัยมองยังไงครับในเรื่องของปัญหาราคาพืชผลเนี่ยมันเป็นปัญหาโลกแตกที่ที่อยู่กับบ้านเรามาชั่วนาตาปีแล้วก็รัฐบาลไม่เคยเปลี่ยนชุดเอ่อหรือสูตรในการแก้ปัญหาเลยสูตรก็ยังใช้สูตรแบบคาถาเอ่ออุดหนุนยันเตมาตลอดเนี่ยทำไมไม่มีการคลี่ดูว่าไอ้ supply chain เนี่ยมันมีการกระจายส่วนแบ่งรายได้อย่างเป็นธรรมขนาดไหนเพราะดูเหมือนว่าในเรื่องของต้นน้ำอย่างเกษตรกรเนี่ยดูเหมือนจะได้ส่วนแบ่งรายได้กระจอกง่อยที่สุดแล้วก็ส่วนแบ่งรายได้ที่เป็นกอบเป็นกำที่สุดเนี่ยมันจะอยู่กับพ่อค้าคนกลาง ไม่ไม่ไม่มีการมามามาลื้อมาสังคายนาเรื่องของ supply chain กันบ้างเลยอาจารย์สุรชัยมองยังไงฮะ
ผมผมมองมองแบบอาจารย์อารักษ์มองก็คือ
ครับ
จู่ๆจู่ๆคนที่หายไปก็กลับมาพูดเลยก็เลยเป็นเรื่องปืนลั่นเขาเรียกปืนลั่น
<laughs> ปืนลั่น
ปืนลั่นเพราะเรื่องนี้เรื่องนี้ผมผมเชื่อการเมืองเยอะ มันกระเดียบไปทางการเมืองเยอะหน่อย
เออ ครับ
นะพรรคหนึ่งก็
อืม
นโยบายชูหลามา มาตลอดเรื่องประกันราคาพืชผลเกษตร
อ่า ใช่
เขาก็ต้องดันดันทุกรูปแบบอะ
หาเสียงอุตลุด อืม
เพื่อเอาตัวนี้มาหาเสียงรอบถัดไปอะ
อืมฮึ
อันนี้จะเป็นการเมืองก็จริงๆเขาก็เขาก็ทำหน้าที่ของเขานะ อ่าดูแลการปลูกดูแลการขาย
อืม ครับ
แต่ไม่ได้ดูแลการเงิน
อืม
เพราะการเงินก็จะเป็นอีกอีกอีกพรรคหนึ่ง
<chuckles> ครับ
เออและต่างก็
อ่าฮะ
target ก็เรียกชิงฐานเสียงเดียวกัน
อืม
เออไม่แตะต้องไม่ช่วยเหลือเกษตรกรก็พรรคไหนไม่ไม่ไม่ดูแลตรงนี้ก็ก็ไปไม่รอด
ครับ
ครับซึ่งวันนี้ผมก็ไปคุยกับผู้ประกอบการบางท่านนะเขาบอกแหมไม่เห็นกลับมาสนใจ
อืม อืม
เอส เอ็ม อี บ้างเลย นะ
<laughs>
ไม่มีประกันไม่มีหลักประกัน
อ่ะ รายได้ให้
รายได้
เอส เอ็ม อี เออ
เออไม่มี
อืม
ชดเชยอัตราดอกเบี้ยให้มันดูเหมือนเออเหมือนเกษตรกรหน่อยเหรอ
เออ อ่า
ไม่ไม่ไม่มีพักหนี้เป็นปีแบบเกษตรกรหน่อยเหรอนะ
อ่าใช่
อ่าอันเนี้ยเขาบอกว่าแหมเอ่อ
ใช่
เอส เอ็ม อี น้อยเท่าที่ไหน เอส เอ็ม อีก็ตั้งสามล้านรายนะทั่วประเทศนะ
เออ เออใช่
ต่ำๆเลยนะเนี่ย
ครับ
นะคูณครอบครัวคูณอะไรเข้าไปก็ทำเล่นไป
อืม
ทำเล่นไปนะเดี๋ยวมัวมัวแต่ไปนะ
อืม ใช่ใช่ เออ
เอาใจฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเขาน้อยใจขึ้นมาเลยเดี๋ยวจะยุ่งกันใหญ่ กลับมาเรื่องนี้ก็คือ
อ๋อ ครับ
ผมว่าคนหนึ่งก็นะคุมเรื่องการค้าการขายคุมการผลิตคุมเรื่องการค้า
อืม
ถึงขั้นบอกว่าอะไรนะเอ่อเอ่อเกษตรผลิตพาณิชย์ขายเนี่ยเออจำได้ไหม
ครับ
อืมอืมอืม
ดีนะ
<laughs> ครับ
เออ อีก
เออ
อีกอีกรัฐบาลเดียวกันพรรคเดียวกันพรรครวมรัฐบาลก็ดูเรื่องการเงินก็นี่
อืม
บังเอิญปืนลั่นน่ะคน
อืม ครับ
คนคุมคนคุมกระเป๋าเงินออกมาพูดปั๊บเนี่ยมันสะดุ้ง
ครับ เออ
เฮ้ยเงินไม่มีหรอวะเฮ้ยติดขัดหรือวะ อ่าฟังอาจารย์อารักษ์ก็สบายใจนะ
เออ
นะ
ครับ
อนุมัติไว้เรียบร้อยแล้วรอแค่รอแค่
อืม เออ
เอากระดาษมาออกบอลออกอะไรก็ว่าไป
ครับ
ซึ่งถ้าจะระดมเงินผมว่ามันไม่ยากนะในประเทศเงินมันเหลือเยอะแยะ
อืม ใช่ ใช่
เป็นแต่ว่าเอ๊ะทำไมต้องออกมาพูดด้วยนะไม่ไม่ต้องพูดก็ได้มั้ง
อะฮะ
พูดปั๊บมันก็เลยกลายเป็นอะไรอีกท่านหนึ่งก็เลยไปต่อยอดออกว่าแหมทำอย่างนี้ปั๊บเดี๋ยวเกษตรกรก็จะไม่ไม่อะไรไม่ยั่งยืน
อืม <chuckles> อืม อืม
ก็มันก็เลยไปใหญ่ ผมผมมองอย่างนี้นะอาจารย์อารักษ์พี่บ๊วย
ครับ อือฮึ อือฮึ
ผม
ครับ
ครับ
มองว่า เอ่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นเวลาเนี้ยมัน มันเกิดจากผลผลิตแล้วก็ไปขายทำไมราคา
อือฮึ
หนึ่งกิโลมันไม่เท่ามาม่าซองหนึ่ง พี่บ๊วยกับอาจารย์อารักษ์ไหนลองช่วยบอกที
อืม
เพราะอะไร
คือก็ ก็เพราะว่าคุณภาพข้าว
demand supply จริงว่า
เอ่อ Demand Supply จริงหรือเปล่า อันนี้เนี่ยไม่มีการยืนยันจากสำนักงานเศรษฐ
อ่า
อืม
กิจการคลัง ทั้ง ๆ ที่เป็นหน้าที่ที่ควรจะต้องออกมายืนยันนะ
อ่า
สมาคมโรงสีข้าวไทย
อ่า
สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ซึ่งเป็นหน่วยงาน
ไม่เห็นมีใครมาพูดเลย
ใช่หน่วยงานที่จะต้องสำรวจแล้วก็
ใช่
อ่า
ประเมินว่าปริมาณ supply ของประเทศเนี่ยในฤดูการผลิตนี้มันมีจำนวนเท่าไหร่
ครับ ครับ
แต่ที่แน่ๆก็คือว่าข้าวที่ราคาแย่ๆตอนนี้ที่ขายได้ราคาแย่ๆเพราะว่าข้าวคุณภาพต่ำมันเปียกน้ำมีความชื้น
แล้ว อืม
ยี่สิบห้าสามสิบ
อ่า
จากค่ามาตรฐานที่มันควรจะเป็นก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยถูกทอนราคาลงมาสมมุติว่า
อืม ครับ
ข้าว ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่อาจารย์อารักษ์พูดถึงเนี่ยคือเอ่อ ตันละประมาณ แปดพัน บาท เมื่อหักค่าความชื้นออกไปเนี่ยจากเดิมทีเดียว
อ่า โอเค
แปดพัน
ก็จะเหลือ
บาทณความชื้นสิบห้าเปอร์เซ็นต์
หกพันห้าพัน
ใช่ไหมฮะ
อ่า
แต่ถ้าความชื้น
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องหักหักทอนลงไป มันก็จะเหลือประมาณ ห้าหก บาทอย่างอย่างที่เป็น
ครับ
อืม
อยู่นะครับ
ครับ
ก็เท่ากับ มาม่าห่อหนึ่งห้าบาทใช่ไหมห้า
ครับ
ใช่
เออ
บาทห้าสิบ
ใช่ก็ห้าพันแต่ตันละห้าพัน
ครับ เออ
<laughs> ครับ
อันนี้คือ
ครับ
อืม
คือมันทั่วประเทศไหมหรือเป็นโซนนิ่งหรือเป็นเพาะระยะหนึ่งหรือยังไงผมไม่อันนี้ผมไม่มีข้อมูลจริง
นี่ไง อันเนี้ย
อืมอืม
เราพวกเราไม่มีข้อมูลไม่ผิด
อ่า
แต่รัฐบาลที่มีกลไกสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรกระจายอยู่ทั่วทั้งทุกจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยต้องมีคำตอบ
อ่า ครับ
เพราะว่าน้ำไม่ได้ท่วมทั้งหมดทั่วประเทศถูกไหม
ครับ อ่าอ่า
มันก็มีบางพื้นที่ที่ผลผลิตไม่ได้เสียหายเลย เพราะฉะนั้นมันก็ต้องออกมา
อ่า
พูดจาให้มันชัดเจนว่าความเสียหายมันมีอยู่เท่าไหร่
ครับ
อ่า
มันในพื้นที่ไหนบ้าง มันต้องโฟกัสลงไป ในเมื่อวันนี้เนี่ยคุณมีดาวธงดาวเทียมเยอะแยะไปหมดลงทุนไปเยอะแยะ
อ่าอ่าใช่
แล้วข้อมูลเชิงสถิติมันต้องออกมาสิครับ
คือคือคือที่ถามที่ถามเนี่ยเราไม่ได้มาจับผิดใครนะเราอยากรู้ข้อมูล
ยังไม่เห็นออกมา ใช่
เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมไปซื้อ
ฮะ
ซื้อข้าวสารน่ะปกติเลย
อืมครับ
คือคือเสาให้ก็ ยี่สิบสองบาทต่อโล
ครับ
แล้วก็ดีหน่อยก็ได้คัดพิเศษก็ยี่สิบห้า
อือฮึ
อืม
อือฮึ
เออมีหอมมะลิก็ประมาณยี่สิบยี่สิบกว่าบาทอะโลนึงอะ
อุ้ยถูกนะยี่สิบกว่าบาทหอมมะลิครับ
เออ ไม่ไม่ไม่ใช่โทษเขาบอกข้าวหอมไม่ใช่ข้าวหอมมะลิ
อ๋อข้าวหอมอ่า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 
ข้าวหอม เออเออก็ก็ก็ถูกก็ก็ยี่สิบกว่าบาทมัน
ครับ
หรือว่ามันเป็นเพราะว่ามัน
อืม
เป็นข้าวเปลือกนะ
เป็นข้าวใหม่ ข้าวใหม่ ข้าวกลางปี ข้าวเก่าไง
ครับ
มันจะมีหลาย หลาย หลาย category <chuckles> ครับ
เนี่ย ผมพูดพูดรวมๆไปถึงพวกเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรนะ
เออ
พืชผักไปด้วยนะที่ผมให้อาจารย์
เออ ครับ
ผมไปซื้อของผมไม่เห็นมันลดราคาเลยราคา
อืม
เอ่อไม่ไม่ได้แบบอันไหนอย่างข้าวเนี่ยก็ไม่ได้ถูกลง
อือฮึ
อ่าอย่างผักบางตัวที่บอกว่าเฮ้ยถูกเลยราคาถูกไปไปหน้าร้านก็ไม่ถูกนะ
อืม
เออก็เลยกำลังจะเปรียบเทียบระหว่างเอ่อหน้าหน้าสวนหน้าฟาร์มหน้า
ครับ
หน้าท้องนาเนี่ยกับถึงมือผู้บริโภคเนี่ยที่สุดแล้วเนี่ยมันก็จะมีคนกลางที่มันไม่ได้ไม่ได้ต่ำ
ครับ ใช่ ใช่
อย่างเปรียบเทียบอย่างผักชีบอกโลละสี่ร้อยครึ่งช่ายโลละสามร้อยเนี่ย
อือฮึ
ครับ
อะฮะ
ครับ เอ่อ เอ่อปั่นราคาหรือเปล่า
อือฮึ อือฮึ
นะครับเพราะตอนนี้นะอะไรๆก็น่ากลัวไปหมดเลยนะเพราะอะไรเพราะว่า
ครับ อืม
เอ่อพืชผลเกษตรทั้งหมดเนี่ยผลไม้กับผักอะไรพวกนี้ ถ้ามาจากคอนเทนเนอร์ใหญ่ๆมาจากจีนเนี่ยน่ากลัวมากเลย
อือฮึ ครับ
อืม
อะฮะ
เออมากันแบบโอ้โห เขามาเป็นอุตสาหกรรมเกษตร
อืม อือฮึ
เยอะมากใหญ่มากถูกมากแล้วใบแต่ละใบโอ้โหใบใบอะไรนะใบกะเพราอะไรพวกนี้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
อืม อืม
อืม
ใบโหระพาใบเบิ่มเทิ่มเลยเกือบจะเท่าฝ่ามือแล้วนะ
ครับ
เออ
อืม
ราคาถูกกว่า
ครับ
อันนี้ ก่อนหน้านี้เราได้ข่าวไหมได้ข่าวเรื่องบอนสีนะครับที่เขาเล่นกันหลายหมื่นหลายหมื่น
อาๆๆใช่ๆ
ก็ที่สุดก็มีคนมาเฉลยว่ามีการปลูกเป็นอุตสาหกรรมอยู่ที่ทาง
เออ
ทางจีนแล้วก็เหมือนมีใครปั่นราคาเพื่อที่จะเอาเข้ามาแล้วได้ราคา
ครับ อืม ครับ
ไอเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
ครับ
อา
นี่อันนี้อันนี้ทักไว้เห็นว่าเฮ้ย มันมีการ กดราคาขึ้นหรือว่าไอ้ดันขึ้นหรือกดลงเพื่ออะไรบางอย่างเราไม่รู้
อืม ๆ
อืม
อือฮึ
แต่แต่ผมสงสัยอย่างคือว่าถ้าเกิด ฝั่งรัฐบาลที่เอาเอาพูดตรงๆเลยฝั่ง
อืม
ฝั่งรัฐบาลที่คุมเรื่องการเงินน่ะ
อือฮึ
ก็ทำหน้าที่หาเงินไปอุดเรื่องไอ้ประกันราคาข้าว
ครับ
เอ่อ
เออ
ที่ผมบอกปืนลั่นก็เพราะว่าท่านท่านท่านมาพูดไปไปแตะกับเกษตรเนี่ยอาจจะไม่คุ้ม
อืม
อือฮึอืม
แต่สิ่งที่ทำได้นะผมจะบอกให้ว่า
ครับ
ถ้าอาจารย์อารักษ์พูดถึง demand supply เนี่ยความจริงรัฐบาลน่าจะทำเรื่อง
ครับ
demand supply แรงๆเพราะว่ารัฐบาลเนี่ย
อือฮึ
มีสื่ออยู่ในมือแต่ว่าไม่รู้รัฐมนตรีคนไหนดูแลอยู่ตอนนี้
ครับ
<chuckles>
อือฮึ
ครับ
อาจารย์อารักษ์หมายถึงใครให้ดูแลอยู่ตอนนี้ตอนนึกออกไหม
ๆ <chuckles>
ผมผมนึกไม่ออกจริงนะ
คุณอนุชานาคาศัย
อ๋อเลยฮะ
คุณอนุชา นาคาศัย กลุ่มสามมิตร
คืองี้ ที่ผมพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าอะไร เมื่อ demand supply แล้ววันตอนนี้น้ำท่วมจริงๆเลยมันท่วมจริงๆนะแล้ว
อืม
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 แล้วก็พื้นที่เสียหายเยอะมาก
อือฮึ
เอ่อถ้าราคามันตก สิ่งที่จะทำให้รัฐจ่ายเงินน้อยจากการประกันราคาก็คือราคามันต้องกลับขึ้นไป
อืม ครับ
ใช่ไหมยิ่งราคายิ่งสูงขึ้นการชดเชยเงินหรือประกันราคาก็ยิ่ง
ก็จะน้อยลง
ใช้เงินน้อยลง
น้อยลง อืม
ใช่
เออทำไมแล้วทำไมไม่ออกมาปั่นกระแสหน่อยว่าเป็น
เออ
ข้าวมันไม่มีแล้วอ่ะมันจมน้ำหมดแล้วอ่ะจะไม่มีข้าวแล้วส่งออกก็ไม่ได้น้อย
อือฮึ
คือมันเป็นเรื่องของการทำการสื่อสารการตลาดเชิง
ครับ อืมจิตวิทยา
เชิง สร้างกระแสจิตวิทยา
ครับ
ซึ่งอันนี้ผมก็อย่าไปปล่อยตามกระแสว่าน้ำท่วมแล้วก็ตกตกตก
อืม
เออทำไมเออข่าวออกมาคือน้ำท่วมข้าวเสียหายแต่มีความชื้นกลับกลายเป็นเนกาทีฟ
อืม ครับ อืม
ทำไมไม่เอาไม่บอกว่าน้ำท่วมข้าวเสียหายผลผลิตมันไม่ค่อยมีราคามันจะขึ้นมันควร
นั่นน่ะสิครับ
เออใช่
จะติดขึ้นไม่ใช่
เออผมก็แปลกใจตรงนั้นอืม
ว่าแม่อาจารย์
ครับใช่ใช่
เออ บอกว่าผักชีต้นหอมโอ้โหตายหมดเลยผักสด
อืม
ใช่
โอ้โหวัตถุดิบหมดเลย
ราคาแพงอืม
มันมันแพงเพื่อปุ๊บปุ๊บ
ครับ
อืม
ปุ๊บเลยนะ
อืม
นะหมูเนี่ยเขาตายกันทีสามสี่พันตัวตอนน้ำท่วมอ่ะ
ใช่ ใช่
อืม
ก็หมูก็ขึ้นราคา
ถ้า demand supply มันก็ต้องขึ้นไก่เนี่ยโอ้
ตอนนี้
ครับ
เออ
โหไข่เนี่ยมันไม่ควรจะตกนะ
ครับใช่
ผมคิดว่าช่วงนี้พืชผลทางการเกษตรปศุสัตว์เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยพี่น้อง
อืม
อืม
เกษตรเนี่ยก็โดนเกษตรกรก็โดนน้ำท่วมหนักๆแล้ว
ครับ
มันก็ควรจะช่วยทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยราคามันขึ้นดีไม่ใช่
ครับ อืม
กลับกลายเป็นราคาลด
เออ
แล้วก็ต้องหาเงินอุดหนุนแล้วปรากฏว่ามาเจอปัญหาเรื่องต้องหาเงินแล้ว
ครับ
เงินอาจจะยังไม่พร้อม
เออ
ท่านอาจจะพูดผิดไปหน่อยท่านบอกว่าโอ๊ยเงินมีอยู่แล้วพร้อม
ครับ
อยู่ระหว่างท
<chuckles>
<chuckles>
อา
อืม
ำ อย่าไปบอกว่ากำลังมีต้องไปหาเพิ่มเท่านั้นเท่านี้
<chuckles> ครับ
เงินในตลาดมันมีเยอะมากครับ
อืม อา ใช่
อันนี้ผมก็มีสองประเด็นนะพี่ก็คือว่าเมื่ออันนี้ผมมองว่ายังไงก็เป็นเรื่องทางการเมือง
อะฮะ อืม
แต่ข้อเท็จจริงคือว่าชาวนาพี่น้องเกษตรกรเดือดร้อนไหมเดือดร้อนจริงๆแต่ผมว่า
ครับ
อือฮึ
เขาเดือดร้อนจากน้ำท่วมเนี่ยหนักกว่านะ
อืมอืมอืม
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วมันก็เลยเป็นผลพวงว่าไอ้ข้าวเนี่ยมันเลยทำให้
อืม อืม
ชื้นเกี่ยวไม่ทัน
ครับ
ใช่ใช่ครับ
ยังเด็กอยู่ยังไงก็ต้องเกี่ยวพอเกี่ยวมา
อืม ครับ อืม
ใช่
ราคาตกไอ้เนี่ยมันมันไปปล่อยอย่างนี้เรียกว่าซ้ำเติม
ครับ
อืม
อืม
ทำไมไม่กระแทก
ครับ
demand supply side ไม่มี demand ตายแล้วใครจะเอาข้าว
ใช่
ครับ
ใช่ ใช่
เออ
ครับ
เอาวันนี้วันนี้ไม่ส่งออกเลยหรือกระซิบกระซิบบอกส่งออกอาจจะต้องจองล่วงหน้าเพราะว่าขอบนี้ไม่ค่อย
ครับ อืม
ของน้อยละ
มีของ
ครับถูก
<chuckles> ของน้อย
ครับ
เออ
คือมันต้องมันต้องร
หรือว่าบริโภคในประเทศเนี่ยโอ้ยผมว่าตาตาเหลือกนะผมก็ต้องรีบออกไปซื้ออย่างน้อยๆก็สามถุง
เออ ครับ
อืม
อา
กันไว้ก่อน
ครับ <chuckles> อะฮะ
จริงนะ เอออย่างนี้อย่างนี้นะครับใช้ใช้สื่อแต่ว่าเป็นสื่อในเชิงในเชิงสร้างจิตวิทยาแต่ไม่ได้มาปั่นนะมันเป็นข้อเท็จจริงนะ
ใช่ ครับ อืม
อืม
พี่บ๊วยอาจารย์นะครับ
ครับ เป็นหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นเลย
ครับ
ใช่ไหมครับ
แล้วมันเป็นข้อเท็จจริงว่า
ใช่ครับ
เออ
ข้าวมันเสียหายจริงๆไม่ใช่
ครับ
ครับ
อุ้ยข้าวผักผลไม้มันเสียหายหมดเลย
อืม ครับ
อืม
ใช่ไหม